อ่าสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมา แนะนำวิธีการเตรียมตัวไก่ก่อนการเคลื่อนย้ายหรือว่า ก่อนการส่งให้ลูกค้านะผมก่อนทำการส่งให้ลูกค้า ก็พอดีวันนี้ผมจะส่งไก่ข้ามจังหวัดแต่ก็ เลยมาทำคลิปให้ดูครับผมว่าวิธีทำของผมนั้นทำแบบไหนบางทีผมส่งไปไกลมากผมจาก โคราชไปประเทศมาเลเซียผมก็ส่งนะครับผมก็มาดูวิธี ทำของผมนะครับว่าผมทำแบบไหน ขั้นแรกเลยตอนเช้า ตอนเช้ามาเราก็เตรียมไก่เลยขังสุ่มตัวที่เราจะส่งแล้วก็ให้เขากินข้าวครับผม กินข้าวให้อิ่มเลย กินข้าวให้เต็มกระเพาะนะผมข้าวพยายามให้เป็นข้าวเปลือกผสมกับข้าวสุกนะผม หรือว่าเป็นหัวอาหารก็ได้ถ้ามันเป็นข้าวสุก อย่างเดียวเลยขี้เขาจะเหลวครับผมขี้จะเหลวแล้วเวลา เขาขี้ใส่กล่อง มันจะทำให้กล่องกระดาษเราเปื่อยได้ ก็เลยต้องผสมข้าวเปลือกนิดนึงหรือใช้เป็นหัวอาหารก็ได้ครับผม ก็ให้เขากินให้อิ่มครับผมเช้าให้กินให้เต็มกระเพาะเลย เนี่ย พอกินอิ่มแล้วก็ ผมก็จะมา ป้อนยาเขา ป้อนยาก่อนก่อนจะเอาไก่ใส่กล่องครับผม เรามาดูว่ายาผมเป็นยาอะไรครับผมป้อน เรามาดูวิธีทำของผมเลยดีกว่า นะครับแล้วเราก็ จับมาป้อนยาเลยครับผม ตอนนี้ก็จะให้กินยาแก้แพ้ของคนเนี่ยครับผม ยาแก้แพ้เม็ดสีเหลืองเนี่ย ตัวละหนึ่งเม็ดนะครับผมให้กินไปเลยแล้วก็ตามด้วย ยาไบโอ บี สิบสอง ยาไบโอ บี สิบสอง ก็จะช่วยคลายเครียดให้ไก่ครับผมไก่เดินทางเขาจะเครียดทีก็กระเพาะไม่ย่อยบ้างป่วยบ้างซึมบ้างก็ไบโอ บี สิบสอง ก็ช่วยได้ครับผม ก็ช่วยป้องกันและรักษาโรคได้ด้วยจะเป็นโรคหวัดโรคขี้ขาวขี้เขียวก็ ช่วยได้ผมก็ กรอกเข้าไปเลย กรอกไปให้พอ เต็มกระเพาะครับผมให้เต็มกระเพาะ พอกระเพาะเขาตึงๆครับผมเนี่ยแค่นี้ ก็แค่นี้ก็พอครับผม แล้วก็เตรียมที่จะใส่กล่อง ครับหลังจากผมให้ ยาแก้แพ้ของคนนะผมตัวละหนึ่งเม็ดเลย ยาแก้แพ้ของคนเนี่ยให้ตัวละหนึ่งเม็ดแล้วก็ให้น้ำ ไบโอ บี สิบสอง เนี่ย พอกระเพาะเขาตึงๆเนี่ยเสร็จก็ ผมก็จะมาทำการใส่กล่องเวลาใส่กล่องครับผมกล่องผมจะ ใช้กล่อง กล่องเป็นกล่องเอ่อของ กล่องลังบุหรี่ครับผมเนี่ยเพื่อเป็นการลดต้นทุนครับผมขนาดมันก็ได้เหมือนกันพวกนี้ ผมซื้อมาแค่กล่องละห้าบาทเอง ผมก็ซื้อมาเก็บไว้ไปถามตามร้านค้าผมมันก็ลดต้นทุนได้แล้วก็มาเจาะรู ก็ส่วนข้างในผมก็จะใส่แตงกวา ครับผมแตงกวา ใส่เข้าไป ลูกสองลูกเพื่อให้เขากินระหว่างทาง ส่วนข้างในนะครับผมพื้นตัวนี้ครับผมส่วนพื้นเนี่ย พอดีไก่ผมจะส่งไปมันจะเป็นทั้งตัวผู้ตัวเมียตัวเมียเนี่ยเวลาเขาอยู่ในรังถ้าตัวไหนเขาเริ่มจะหารังไข่เนี่ยเขาจะเขี่ย เขาจะเขี่ยรังมันจะทำให้รังขาดเวลาเขาขี้ไปแล้ว มันจะเป็นน้ำรังมันจะเปื่อย เปื่อยแล้วก็ เขาก็จะเขี่ยทำให้รังขาดผมก็เลย ใช้วิธีใช้ เทปครับผมผ้าเทป เป็นเทปใสเนี่ยเทปใสที่เราปิดกล่องเนี่ยผมที่เราปิดเนี่ย ปิดเข้าไปที่พื้นครับผมเนี่ยปิดเข้าไปที่พื้นในเต็มพื้นเลยถ้าใครมี เอ่อ เป็นพวก ลังครับผมลังก็ วางซ้อนอีกซ้อนหนึ่งก็ได้ครับผมตัดแล้วก็วางเฉพาะพื้นหรือจะใช้เป็นฟิวเจอร์บอร์ดก็ได้หรือว่า บางคนก็จะใช้ใบตองครับผมบางใบตองพอดีผมหาใบตองไม่ได้ผมก็ใช้วิธีการแบบนี้เลยเพราะผมส่งตัวผู้ตัวเมียใส่เข้าไปในกล่องเดียวเลยเพราะว่าค่าส่งค่อนข้างแพงลูกค้าเขา ต้องการประหยัดค่าส่งก็เลยใส่กล่องเดียวกัน ผมส่งไปมาเลผมใส่กล่องเดียวกันก็มีนะครับผมใส่กล่องใส่กล่องเดียวกันเลยตัวผู้ตัวเมีย ก็ไม่เป็นไรครับผม ส่งได้แต่ว่าถ้าเกิดไก่มีปัญหาไก่ตายทางรถส่งเขาจะไม่รับผิดชอบถ้าเราใส่เกินกล่องละหนึ่งตัว อันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าเขาครับผม เนี่ยก็ใส่แตงเข้าไปเลยให้เขากินระหว่างทางเพราะว่าในแตงเนี่ยมันจะมีน้ำ เวลาเขากินแล้วเขาก็จะ ชุ่มชื่นก็ใส่เข้าไป นี่ครับผม วันนี้ก็เดินทางหกร้อยกว่าโลครับผมไปอำเภอ สันกำแพงครับผมจังหวัดเชียงใหม่ หกร้อยหกสิบโลเกือบเจ็ดร้อยโล นี่ครับผม ก็วิธีส่งไก่ของผมก็ ก็ทำง่ายๆครับผมไม่ได้มีอะไรมาก ก็บางคนเขาก็จะมี วิธีที่แตกต่างกันไปแต่วิธีนี้ผมใช้แล้วมันมันเห็นผลดีครับผม ก็คือให้กินยาแก้แพ้ของคนเนี่ยตัวละหนึ่งเม็ดแล้วก็ตามด้วยน้ำไบโอ บี สิบสอง แล้วก็ใส่แตงให้กินนี่ครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ผมสวัสดีครับ